ยังไม่ทราบเพราะในส่วนนี้เขายังไม่ได้แจ้งว่าวิธีจะดูเนี่ยดูยังไงต้องปรับช่องยังไงนี่เขาก็ยังไม่มีการแจ้งกันมา
นี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ สงขลา นครราชสีมาและกรุงเทพมหานคร สี่จังหวัดแรกที่กสทช.ประกาศเป็นพื้นที่ทดลองออกอากาศ ซึ่งประชาชนบอกตรงกันว่ายังไม่ทราบวิธีการรับชมดิจิทัลทีวี ทั้งยังไม่ทราบว่าพื้นที่ของตนเองจะเป็นการทดลองออกอากาศ ตามแผนงานหลังทดลองออกอากาศ เดือนต่อไปจะขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นที่อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี และระยอง จากนั้นจะค่อยๆเพิ่มจนครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนทั่วประเทศในครึ่งปีแรกของปีนี้ นางสาวบุญยืนสิริธรรมประธานสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคมองว่าการที่ประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภคและตามรัฐธรรมนูญคือเจ้าของคลื่นความถี่ที่แท้จริง ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงดิจิทัลทีวีอย่างไร สะท้อนความบกพร่องในการทำงานของกสทช.พร้อมเรียกร้องให้ใช้งบที่มีอยู่มหาศาลทำความเข้าใจกับประชาชนมากกว่าใช้ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของบุคคลหรือองค์กร
ณวันนี้เนี่ยประชาชนสับสนมากว่าสมมุติว่าประมูลไปแล้วถ้าเปลี่ยนจาก อนาล็อกเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยเฮ้ยต้องซื้อทีวีใหม่หรือเปล่า ทีวีที่มันอยู่ในตลาดวันนี้มันใช่ทีวีดิจิทัลหรือยัง แล้ววันนี้ถ้าเราจะซื้อกล่องใหม่ซึ่งมีคนเสนอขายเยอะแยะไอ้ตกลงเราต้องซื้อกล่องนั้นเราต้องล็อกจากกสทช.เหล่านี้มันยังอยู่ในความมืดดำนะ
ในหลายประเทศการเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกสู่ดิจิตอลใช้กระบวนการ Beauty Contest ในการคัดเลือกช่อง แต่ไทยกสทช.ใช้วิธีประมูล อ้างนำเงินไปแจกคูปองให้ประชาชนใช้เป็นส่วนลดในการซื้อกล่องรับสัญญาณ การประมูลได้เงินกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท และผู้ประมูลได้ส่งเงินงวดแรกให้กสทช.ไปแล้วกว่าหมื่นล้าน ล่าสุดมีการรวมตัวของผู้ประกอบการทีวีช่องใหม่ ตั้งชมรมผู้ประกอบการโทรทัศน์ดิจิทัลภาคพื้นดิน ชี้ความบกพร่องของการประชาสัมพันธ์กสทช.ส่งผลต่อจำนวนผู้ชม และจะกระทบต่อแผนธุรกิจและการดำเนินงานของผู้ประกอบการอย่างเลี่ยงไม่ได้ การประมูลทีวีดิจิตอลนั้นได้ผ่านไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่องธุรกิจนั้นแต่ละช่องก็ประมูลได้เม็ดเงินกว่า สามพัน ล้านบาทขึ้นไป นั่นหมายถึงทุนในการดำเนินงาน และแต่ละช่องนั้นก็ฝากความหวังไว้กับเม็ดเงินโฆษณา แต่หากประชาชนไม่สามารถเข้าถึงได้แล้ว เม็ดเงินโฆษณาก็ย่อมไม่เข้าสถานีโทรทัศน์ช่องนั้น นั่นก็หมายถึงอนาคตของสถานีโทรทัศน์ช่องนั้นที่จะต้องสั้นลงไปด้วยสุวิทย์ มิ่งมนต์ สำนักข่าวไทยอสมทรายงานครับ
ตลาดโทรศัพท์มือถือของกัมพูชากำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการแข่งขันกันอย่างดุเดือดของโทรศัพท์แต่ละค่าย ส่วนค่ายไหนมีบริการที่โดนใจชาวกัมพูชามากที่สุด ติดตามจากรายงานค่ะ
ทุกครั้งนะคะที่พวกเราเดินทางมาถึงต่างบ้านต่างเมืองแล้วเชื่อได้ว่าสิ่งแรกที่ทุกคนมักจะทำก็คือการหาซื้อซิมโทรศัพท์ค่ะเพื่อที่จะโทรกลับไปบอกทางเมืองไทยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้ว และวันนี้นะคะอาจารย์ก็มาถึงกรุงพนมเปญเป็นวันแรกค่ะ ก็อยากจะหาซื้อซิมโทรศัพท์สักหน่อย ที่กัมพูชาเนี่ยมีหลากหลายค่ายมากเลย แต่ว่าวันนี้เลือกมาที่ค่ายนี้ เพราะได้ยินมาว่าสมาร์ทนะคะเป็นค่ายที่นิยมมากที่สุดของวัยรุ่นเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ การซื้อซิมการ์ดที่นี่นะคะมีให้เลือกค่ะคุณผู้ชมคะอย่างแรกถ้าหากว่าเรามีพาสปอร์ตนะคะก็สามารถซื้อได้เลยค่ะเพียงแค่เสียค่าซิมโทรศัพท์นะคะหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่มีพาสปอร์ตก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะเราสามารถซื้อซิมการ์ดสำหรับนักท่องเที่ยวได้มีอายุการใช้งานสองสัปดาห์ค่ะเสียค่าซิมโทรศัพท์ห้าดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ภายในบัตรนั้นก็จะมีมูลค่าโทรได้ สี่จุดห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ นอกจากนี้นะคะโทรศัพท์ของค่ายนี้นะคะก็ยังสามารถใช้โทรไปยังต่างประเทศได้ด้วยอยากทราบไหมคะว่าโทรไปประเทศไทยเสียเงินเท่าไหร่แค่สี่เซนต์ต่อนาทีเท่านั้นเองนะคะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ค่ะและถ้าหากว่าจะโทรไปประเทศมาเลเซียนะคะหรือแม้กระทั่งไกลถึงเกาหลีใต้นะคะก็เสียเพียงแค่ห้าเซนต์ค่ะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสองบาทเท่านั้นเองนะคะเนี่ยคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ซิมโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอโทรกลับไปบอกที่เมืองไทยก่อนค่ะว่าถึงกัมพูชาเรียบร้อยแล้วค่ะ
การลักลอบตัดไม้พะยูงในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับ